อ่า มาแล้ว
สภาวัฒนธรรมอำเภอฟากท่าก็พร้อมแล้วนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นขอเสียงปรบมือให้กับการแสดงชุดต่อไปของเราด้วยครับเชิญชมครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
สีสีเอ๋ยวันนี้เป็นวันดี ฤกษ์ยามเยือน จึงได้เชิญบายสีเคลื่อนสู่ขวัญทัน ให้ร่มเย็น มีทั้งเทียนและธูปอันหอมหวนขจรกลิ่น ทั้งบุพภา ภากาแก้วหอมระรื่นชื่นฤทัยอันลานา นายนา หอมมาลาขจรเอ้ยขอเทวาช่วยรักษาเธอ แดดร้อนแรงเจ้าอย่า อยู่ที่ไหนจงมา รักได้ สยามของข้าแพ้เจ้า
ค่ะ